สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ ผมก็ได้เคยนำเสนอภาพ Benelli 302R โฉมปี 2022 ที่เป็นการปรับเปลี่ยนใบหน้าใหม่ในสไตล์เดียวกับ MV Agusta กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงถ้าใครไม่ได้รับชมนะครับ สามารถกดคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนเพื่อย้อนกลับไปรับชมกันก่อนได้เลย และในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตและนำเสนอภาพตัวจริงของเจ้า 302R Minor Change นี้กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันได้ถูกเปิดตัวแล้วที่ประเทศจีน ซึ่งภาพชุดนี้ครับเป็นภาพจากโชว์รูมในจีน ก็จะเห็นได้ว่าใบหน้าของมันเปลี่ยนไปครับ จะหันมาใช้แบบโคมโปรเจคเตอร์เดี่ยวตรงกลาง โดยมีไฟ Daytime Running Light แยกออกมาจากโคมหลักนะครับ แล้วก็ขนาบอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา ขณะที่ชุดไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยว LED แบบแท่ง ติดอยู่ที่แฟริ่งทางด้านข้างสำหรับชุดบั้นท้ายครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนชุดแฟริ่งใหม่จะเพิ่มช่องรีดอากาศเข้ามา แล้วก็ชุดไฟท้ายยังคงเป็นแบบ LED แต่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ ต่อมาเลยก็คือชุดหน้าจอมาตรวัดครับหันมาใช้แบบจอสี TFT ที่พร้อมกับระบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟน ซึ่งดูๆแล้วก็แอบคล้ายกับตัว Zontes ครับที่ทางเราได้เคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว นอกเหนือไปจากรูปลักษณ์นั้นเราก็ต้องบอกว่าตัว Benelli 302R โฉมปี 2022 มันยังคงใช้พื้นฐานเดิมร่วมกันกับตัวปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง พิกัด 302 ซีซีหม้อน้ำทำกำลังสูงสุดอยู่ที่ 35 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 27 นิวตันเมตร ชุดเฟรมก็ยังเป็นเฟรมท่อเหล็กเดิม ไซส์ยางก็เท่าเดิมครับ ทางด้านหน้า 110 ด้านหลัง 150 ขอบ 17 สำหรับน้ำหนักตัวนั้น ตัว Benelli 302R ใหม่นี้จะมีน้ำหนักแบบ Curve Weight อยู่ที่ 182 กิโลกรัม จุดต่อมาที่ถือว่าปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนั่นก็คือโช้คหน้าแบบหัวกลับขนาดแกน 41 มิล ในตัว 2022 นี้จะสามารถปรับ preload เพิ่มขึ้นมาได้ ขณะที่ระบบเบรกครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลย ทางด้านหน้าเป็นจานดิสคู่ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 4 pot และด้านหลังเป็นแบบจานดิสเดี่ยว โดยจะมาพร้อมกับระบบ ABS แบบ Dual Channel ให้มาเป็นพื้นฐาน สำหรับราคาค่าตัวครับที่เปิดตัวในประเทศจีนเนี่ยคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ราวๆ 143,000 บาท ส่วนกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทยจะมาในปลายปีนี้เลยไหม หรือว่าจะข้ามไปปีหน้ายังไงเราคงต้องมารอดูทิศทางของ Benelli Thailand กันอีกทีนึงครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ YouTube นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และติดตามไว้เป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ